ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังต่อไปนี้ สรุปยอดเบิกจ่ายกศน.อำเภอห้วยผึ้ง ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เบิกจ่ายแล้วคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าห้า การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวประเสริฐดุลยนีผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการมอบหมายคณะครูกศน.อำเภอห้วยผึ้ง มอบคู่มือข้อสอบพร้อมเฉลย และหนังสือเรียนโคกหนองนาโมเดล ให้กับนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดสอบกลางภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการภายใต้มาตรการการป้องกัน และการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยได้รับการนิเทศจากสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ กศน.ตำบลทั้งสี่แห่ง กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดำเนินการดังต่อไปนี้ ในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง เรียนรู้สู้ภัยโควิด สิบเก้า ณ กศน.ตำบลทั้งสี่แห่ง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการอบรมให้ความรู้ คุณธรรมกับการดำเนินชีวิต นักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง ณ กศน.ตำบลทั้งสี่แห่ง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา กศน.อำเภอห้วยผึ้ง พร้อมทั้งดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาชุมชน ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงเรียนบ้านจานวิทยา อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ในระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการการเรียนรู้อาชีพระยะสั้น เพื่อสร้างรายได้ หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพร ดำเนินการจัดทั้งหมด เก้า กลุ่ม ณ กศน.ตำบลทั้งสี่แห่ง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดบอร์ดนิทรรศการส่งเสริมการอ่าน วันที่ ห้า ธันวาวันพ่อแห่งชาติ และดำเนินการปรับปรุงป้ายหน้าห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้งใหม่ พร้อมทั้งดำเนินการจัดนิทรรศการ ประวัติและพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้ หกสิบห้า บรรดาห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุ โดยมีกิจกรรมการให้ความรู้และการดูแลตนเองสำหรับผู้สูงอายุ มีการประเมินสภาวะซึมเศร้าสำหรับผู้สูงอายุเบื้องต้น พร้อมทั้งดำเนินการจัดกิจกรรมกระตุ้นสมองและสมาธิสำหรับผู้สูงอายุ โดยกิจกรรม ดี ไอ วาย การทำสายคล้องแมส ณ โรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลนิคมห้วยผึ้ง ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรรดาห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการจัดนิทรรศการและกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยนำกิจกรรม ดี ไอ วาย การทำสายคล้องแมส เพื่อออกให้บริการสำหรับเด็ก นักเรียน และประชาชน ในโครงการ สคส ศึกษาธิการส่งความสุขให้น้องปี สาม กศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ โรงเรียนบ้านท่างาม สาขาด่านเม็ก ตำบลสำราญ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ งานตามนโยบายและจุดเน้นสำนักงานกศน.ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวประเสริฐดุลยนีผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง มอบหมายให้คณะครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการอบรมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองสำหรับผู้สูงอายุรุ่นที่ หก ผ่านระบบออนไลน์ ในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวประเสริฐดุลยนีผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง ข้าราชการครู ครูกศน.ตำบล พร้อมทั้งสมาชิก กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านอุปลี ตำบลไข่นุน เข้าร่วมโครงการพัฒนาหลักสูตรอาชีพชุมชนเพื่อการมีงานทำ หนึ่ง กศน.ตำบล หนึ่ง หลักสูตรอาชีพ สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมบูรพาสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวประเสริฐดุลยนีผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง และคณะครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อการจัดทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมบูรพาสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวประเสริฐดุลยนีผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง มอบหมายให้ข้าราชการครู และคณะครูกศน.อำเภอห้วยผึ้ง เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำคู่มือวัดผลประเมินผลสัมฤทธิ์กลางภาค ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมบูรพาสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านการค้าขาย จำนวน สามสิบ ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลคำบง ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวประเสริฐดุลยนีผู้อำนวยการกศนอำเภอห้วยผึ้ง ข้าราชการครูและบรรณารักษ์ ร่วมโครงการสคสศึกษาธิการ ส่งความสุขให้น้องปีที่ สาม กศน จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยออกให้บริการกิจกรรมฝึกอาชีพกลุ่มสนใจ หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตรการทำข้าวเกรียบสมุนไพร ณ โรงเรียนบ้านท่างามสาขาด่านเม็ก ตำบลสำราญ อำเภอสามไทร จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง ขอจบสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ